และจากที่เราสองคนนะคะได้รับภารกิจเที่ยวน่านนานๆมานี่นะคะก็มาเริ่มต้นกันที่เกลือสินเธาว์จากบ่อเกลือจังหวัดน่านนี่เองค่ะแต่ว่าเราจะถามข้อมูลจากใครทีนี้ก็ต้องถามคนพื้นที่
ครับ ใช่แล้ว ใช่แล้ว
ก็
ครับ
ครับ
ขอสวัสดีค่ะพี่ทวนอุปจักรค่
ครับสวัสดีครับสวัสดีน้องทั้งสัองครับส
สวัสดีคร บนี่
ะ
วัสดีครับ
นะฮะ นอกจากพี่ทัวร์นี่จะเป็นเจ้าของบ่อเกลือวิวแล้วนะครับยังเป็นไกด์ให้เราในวันนี้นะครับที่แบบคอยแนะนำที่นี่ด้วยนะครับนี่
ครับผม
ถามก่อนเลยว่าที่นี่คือที่ไหนครับเนี่ยส่วนตรงที่เราอยู่ตรงนี้
อ่า ที่นี่เราเรียกว่าโรงต้มเกลือครับผม
โรงต้มเกลือ
ครับผมเกลือน้ำเกลือที่คือออกมาจากบ่อ
ว้าว ครับผม
แล้วก็ส่งมาท่อพักไว้เก็บไว้แล้วก็เอามาต้ม
อื ม ว้าวคือ
เนี่ยครับ ครับผม
ในบริเวณพื้นที่ที่เราอยู่ตรงนี้คือเอาไว้ต้มเกลือโดยเฉพาะเลยใช่ไหมครับ
เอาไว้ต้มเกลือโดยเฉพาะครับผม
อืม
แล้วก็การต้มเกลือจะต้มในบริเวณนี้เท่านั้น
ครับเพราะอะไรอะครับ
น้ำ เป็นประเพณีดั้งเดิมว่าน้ำเกลือจะไม่เอาออกไปจากบริเวณนี้ครับผม
อืมคือห้ามเอาออกจากบริเวณนี้เลยจะต้องทำที่นี่นั่นเองนะครับ
ครับ ครับ ครับผม ครับผม
อ๋อต้องบอกท่านผู้ชมก่อนว่าวิธีการทำเกลือของที่เนี่ยมีประเพณีมีพิธีกรรมต่างๆมากมายอยากจะให้พี่ทวนช่วยเล่าเกี่ยวกับบ่อเกลือที่บอกว่ามีประวัติความเป็นมายาวนานเป็นพันๆปี
ครับ ครับเกลือที่นี่ความลึกก็ประมาณ30เมตรจากระดับพื้นดินนะครับผม
คือลึกลึกลึกขึ้นมา
ใช่ครับผมลึกลึกลึกลงไปครับผมก็คือเป็นแร่เกลือที่บริสุทธิ์นั่นเอง
ครับผม
ครับการทำเกลือก็ยังคงวิถีโบราณไว้อยู่ก็คือตักเอาน้ำเกลือขึ้นมาแล้วก็มาต้มด้วยกระทะใบใหญ่ๆเนี่ยครับ
อืม ครับผม
แล้วก็ใช้ฟืนในการต้มแล้วก็ใช้เวลาประมาณ4ชั่วโมง
อ๋อ ก็คือ
แล้วเราถึงจะได้เกลือมาประมาณนี้
ก็คือกระทะหนึ่งก็คือใช้เวลาต้มประมาณ4ชั่วโมงจึงได้
ครับ ครับ 4 ชั่วโมงครับผม
เกลือแล้วเกลือตะกร้านี้
ครับผม
ประมาณเท่ากี่โลนะครับ
ไอ้เขาบอกว่าน้ำหนักโดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ15กิโล
15กิโล
ใช่ครับผม
4 ชั่วโมงได้15 กิโลโอ้
ใช่ครับผม ก็15กิโลถ้า2ตะกร้าก็ได้30กิโลอันนี้คือต่อ4ชั่วโมงครับผม
ครับ ต่อ4 ชั่วโมงโอ้
ครับ และการทำเกลือนะครับ ต้องรักษาไอ้อุณหภูมิมันตลอดฉะนั้นการทำเกลือจะต้องนอนเฝ้า
นอนเฝ้า
24 ชั่วโมงครับ
โอ้
ถ้าเกิดว่าไฟมันดับหรือว่าความร้อนมันไม่คงที่ตัวกระทะนี่ก็จะแตก แล้วก็การต้มเกลือที่เนี่ยครับจะหยุดช่วงเข้าพรรษาอีก3เดือน
ว้าว ครับผม
ครับผมเพราะว่าจะมีพิธีกรรมอะไรเยอะแยะมากมายเลยก่อนที่จะเริ่มต้มเกลือหรือว่าตอนหยุดต้มเกลืออย่างเงี้ยครับ
อืม อีก ครับผมอ๋อก็จะมีพิธีกรรมที่สืบเนื่องกันมาตั้งแต่อดีต
ครับ พิธีกรรมครับบวงสรวงบ้างอะไรเงี้ยครับ
ครับผม
ประเพณีขอสายน้ำเกลือนะครับ
อืม
ครับผมเพราะว่าสืบทอดมาน่าจะมากกว่า800ปีละประเพณีตัวนี้ครับผม
คือ โอ้โฮตอนแรกคือผมสงสัยมากนะว่าบอกว่าบ่อเกลือ
ครับ
ปุ๊บเฮ้ยเราขึ้นมาที่สูงเราขึ้นมาบนดอยอะไรแบบนี้จะมีบ่อเกลือได้ไงเพราะปกติ
ครับ ครับ
เพราะว่าทุกคนต้องนึกถึงทะเลถ้า
เราจะ ใช่
ครับ
มีเกลือ
จะคิดถึงทะเลแต่ว่าอันนี้เป็นถือว่าเป็น
ครับ
Amazing
ครับ
ใช
มากๆเลยนะ
่
แล้วอย่างงี้ถามถึงความพิเศษของเกลือที่นี่แตกต่างจากเกลือที่อื่นยังไงดีกว่าครับ
ครับผมเกลือที่บ่อเกลือเนี่ยครับ มีความบริสุทธิ์ประมาณ 97.6%ซึ่งว่า
97 โอ้โฮ
จะติดอันดับ4อันดับ5ของโลกที่เป็นเกลือที่มีความบริสุทธิ์สูงครับผม
ความบริสุทธิ์
ครับผมอืม
แต่ว่าเกลือของเราจะไม่มีไอโอดีนนะครับผม
ไม่มีไอโอดีนคือเป็นเกลือที่บริสุทธิ์เลย
ครับผม คือเป็นเกลือที่บริสุทธิ์เลยครับผมแต่ก็มีแคลเซียมมีธาตุเหล็กผสมอยู่ด้วย
อืม ครับผม
ครับผม
อ๋อ
ท่านผู้ชมก็อาจจะงงอีกเหมือนกันว่าตอนเด็กๆที่เราสอนมาเกลือที่ดีคือเกลือที่มีไอโอดีนแต่นั่นเป็นความคิดสมัยก่อนเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยยังไม่มีการคมนาคมเข้าไปถึงทะเล
ใช่แล้ว อา
ใช่ครับผม
คนบนภูเขาก็เลยไม่รู้ว่าจะรับไอโอดีนมาจากไหนก็เลยต้อง
มาจากไหนครับ
ก็ใช้
รับมาจากเกลือแต่เดี๋ยวนี้
ครับ
อืม
อาหารทะเลเข้ามาสู่บนเขาอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว
ใช่แล้ว
ครับผม
การที่เกลือไม่มีไอโอดีนก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร
ไม่ใช่เรื่องแปลกแล้วครับผม
ใช่ แล้วเกลือที่นี่นี่นอกจากว่าเราจะคือสามารถทำอาหารได้ใช่ไหมครับ
ครับผม
และนอกจากทำอาหารสามารถไปทำอะไรอย่างอื่นได้ไหมครับ
เกลือตอนนี้ที่นิยมมากที่สุดคือเรื่องของงาน beauty
อืม
พวกเกลือสปาพวกทำยาสีฟันอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้ อ๋อเอามาขัดตัวเอามาอะไรอย่างงี้ได้ด้วย
ใช่ครับผมเพราะว่าเขา
อ๋อยาสีฟันที่เค็มๆอ๋อใช้เกลือตัวนี้ทำ
ใช่ ใช่ใช้เกลือตัวนี้เลยเพราะว่าเขาไม่มีไอโอดีนนะครับ
อื ม ครับผม
ฉะนั้นไอสารตัวนี้ไม่ต้องสกัดออกในเชิงของทางยาเราต้องสกัดไอโอดีนออก
ครับผม อ๋
ครับผม
อ
ก็เลยว่าเป็นโอกาสของเกลือที่นี่
ครับผม
ที่จะเข้าไปสู่งานของที่เป็นใช้ประโยชน์ได้สูงกว่าครับผม
ที่อื่นด้วย ส่วนอื่นๆมากขึ้นโอ้โฮ
อ๋อ
ก่อนที่เราเดินเข้ามาก็จะมีผลิตภัณฑ์ของเกลือที่เอาไว้ทำสปา
อืม
ครับ
ใช
อะไรอย่างงี้วา
่
ครับ
งจำหน่ายอยู่ด้านนอกด้วยว้าวเจ๋งเลย
ครับ
นอกจากนี้เกลือก็นำไปถนอมอาหารได้เหมือนกัน
ใช่ครับโดยเฉพาะเกลือที่นี่นะครับ
ครับผม
ประวัติการใช้เกลือเนี่ยใช้ทางยาด้วย
อืม
อืม
เวลาที่พวกสัตว์เลี้ยงที่มันมีหนอนพยาธิอยู่ในตาเนี่ยชาวบ้านก็จะ
อ๋อ
ครับ
ใช้เกลือที่เนี่ยพ่นเข้าไปเลย
โอ้
ซึ่งทำให้สัตว์ตาไม่บอด
ครับผม
อันนั้นก็การันตีว่าเกลือของเรามีคุณสมบัติทางยาสูง
ว้าว
ครับผมแล้วก็เวลาไปหมักดอง พวกปลาร้าพวกผักกาดดองอะไรเงี้ยตัวนี้จะถนอมได้นานมากครับผม
ครับผม อืม อ๋อก็จะทยืดอายุของอาหารได้
ครับ ได้
ยาวออกไปอีก
ได้ยาไปอีกครับผม
อืม
และทีนี้เห็นเมนูเด็ดนะเวลาเดินเข้ามาแป้งเห็นไข่ไก่ลอย
ว้าวถือว่า
ครับ
อยู่
<laughs>
ก็จะมีแบบว่านักท่องเที่ยวไหนคนไหนที่มานะคะก็จะมีเกลือต้มอยู่อย่างเงี้ยเขาจะเอาไข่ดิบๆลงไปต้มจน
ครับ
อืม
สุกทีนี้เกลือก็จะซึมเข้าไปในไข่ก็จะ
ครับ
ครับผม
ครับ
ได้ไข่ไก่ที่แบบว่าเขาเรียกว่าไข่
ไม่ไข่ไข่ต้มน้ำเกลือครับผม
ต้มเกลือ อ๋
ครับผม
อ
แล้วก็จะได้ไข่ที่มีรสละมุนแล้วก็เค็มหน่อยๆโดย
โอ้โฮ อืม
อืม
ครับมันจะซึมเข้าไปในเนื้อไข่
ครับผม
โดยเฉพาะไข่แดงจะทำให้มีรสมัน
ว้
ว้าว
ขึ้นมาครับ
าว
โอ้โฮพูดเสียขนาดนี้พูดเสียเริ่มหิวเลยน้ำลาย
ครับ <laughs>
เริ่มไหลเลย
ครับ
ว่าความพิเศษของเกลืออย่างหนึ่งที่ผมเคยได้ยินมาคือมันจะไม่เค็มจนเกินไปใช่ไหมครับแล้ว
ครับที่นี่
คือรสชาติมันเป็นยังไงบ้างครับ
ที่นี่ได้ฉายาว่าเกลือหวาน
เกลือหวาน
เกลือหวาน
เกลือหวานก็คือ จริงๆแล้วเกลือนะครับ
ครับ
เราเกลือก็คือให้ความเค็มอย่างเดียวแต่จริงๆแล้วเกลือมีความหวานความมันมีหนักมีเบาอยู่ในตัวสูงมาก
อา คือซ่อนอยู่ในเม็ดเกลือเนี่ยนะ
ครับซ่อนอยู่ในเม็ดเกลือครับผม
โอ้โฮอย่างงี้ผมขออนุญาตลองชิมได้ไหมครับ
ลองชิมดูครับเกลือที่จะเค็มเค็มกำลังดีจะไม่เค็มแบบขมหรือว่าเค็มปี๊ดครับ
อ๋อจะไม่เค็มจนเกินไปนั่นเองว้าวนี่
ครับ เวลาไปปรุงอาหารนะครับจะละลายในน้ำแกงไวมาก ฉะนั้นก็ต้องมีผลเรื่องของว่าเรากะปริมาณเกลือในการปรุงอาหารเพราะว่าจะละลายในน้ำไวมาก
อืม ครับ
ปรุงก็รสชาติก็ไม่เปลี่ยนเท่าไรครับ
โอ้โฮ ใช่ๆผมลองชิมแล้วมันไม่เค็มจนแบบเค็มจนเกินไปเพราะว่าเกลือบางที่ที่ผมเคยไปชิมมาหรือว่าเกลือที่ขายตามบ้านอะไรเงี้ยก็จะแบบว่า
ครับ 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 ครับ
เค็มแบบเค็มปี๊ดมากจนแบบมันขมในคออะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้
ก็ ครับ
คือจะมีออกแบบพอเรากลืนเข้าไปปุ๊บมันจะมีความหวานตามมาเล็กๆน้อยๆด้วย
ครับผม ครับ
อื
แล้วลองสังเกตดูเลยนะครับ
ม
พอแสงแดดลงมาสะท้อนกับเกลือปุ๊บมันดูแวววาวเหมือนแบบอัญมณีแบบสวยงามมากอะ
ครับผม มันเหมือน ครับผม
ว้าวมันวิ้งวิ้ง
เออแบบ
มันวิงวีอยู่ใช่ไหมครับ
อุ๊ยมีเอาไปเลี่ยมทอง <chuckles>
เกลือ <chuckles> มันเหมือนเป็นคริสตัลครับ
ครับผม
ครับ ถ้าเกลือตัวนี้ผมทดลองว่าถ้าไม่เอามาต้มนะครับถ้าให้แบบว่าแห้งโดยแสงแดดเนี่ยเขาจะมีลักษณะเป็นผลึกสี่เหลี่ยมสวยมากครับ
ครับ ธรรมช โอ
ครับแล้วก็อยู่ได้นานมากครับ
้ ครับผม
ครับ
ค่ะอย่างนี้เกลือพอทำมาเสร็จปุ๊บเราก็พร้อมที่จะออกจำหน่ายอย่างสมมุติท่านผู้ชมทางบ้านที่ดูรายการและอยากจะนำเกลือไปใช้ในการปรุงอาหารบางคนอาจเป็นเชฟหรือว่าคนที่
ครับ
โอ้
ครับ
ชอบทำอาหาร
ชอบทานอาหารอยู่แล้ว
ครับ
จะหาซื้อได้ที่ไหนบ้างคะ
เกลือตัวนี้ส่วนมากจะมีขายที่บ่อเกลือครับผม
บ่อเกลือเท่านั้นเลย
ในเมืองจังหวัดใกล้เคียงก็น่าจะมีอยู่ครับผม
ครับผมแต่ถ้า
ครับ
ไม่เป็นไร
อยากได้ต้นฉบับเลยผมแนะนำให้มาที่นี่เพราะว่านอกจากจะได้เกลือที่มีคุณภาพกลับไปแล้วยังได้ชื่นชมธรรมชาติของจังหวัด
ครับ ครับ
นั่นแหละประเด็นหลักเลยจริงๆ
น่านกลับไปอีกด้วย
ครับ
ใช่แล้วต้องขอขอบคุณพี่
แหม
ครับผมโอ้ยินดีครับยินดีมากครับผม
ทวนมากเลยนะครับที่ให้ความรู้ของพวกเรานะฮะเกี่ยวกับบ่อเกลือนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณคร
ครับ ครับผม ขอบคุณมากคัรับขอบคุณครับ
บว้าว เป็นไงครับสำหรับกิจกรรมแรกภารกิจแรกของเรานะครับมาเที่ยวบ่อเกลือก่อนเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าภารกิจต่อไปของเราเที่ยวน่านนานๆจะทำอะไรต่อไปครับเชิญครับ
ช่วง Traveling Timeline วันนี้เราขอพาไปเยือนประเทศจีน เมืองแห่งอารยธรรมกับ 10 อันดับสถานที่ท่องเที่ยวที่แพงที่สุดในเมืองจีนค่ะ มาดูกันหน่อยว่ามีสถานที่อะไรบ้างจะแพงแค่ไหน เรามาเริ่มกันที่อันดับแรกเลยนะคะ อันดับที่ 10 ภูเขาอู่อีซานมณฑลฝูเจี้ยนค่ะ ภูเขาอู่อีซานมณฑลฝูเจี้ยนเป็นเขตอนุรักษ์ที่ผสานระหว่างระบบนิเวศอันสมบูรณ์และวัฒนธรรมอันเก่าแก่สำหรับอัตราค่าเข้าชมก็จะอยู่ที่ประมาณ 140 หยวน หรือประมาณ 700 บาทต่อวันค่ะ อันดับที่ 9 บ้านขงจื้อ เมืองฉีฟู่ค่ะ บ้านขงจื้อเมืองฉีฟู่เรียกกันว่าแหล่งท่องเที่ยวสามขง เพราะประกอบไปด้วยศาลขงจื้อ คฤหาสน์ขงจื้อ และสุสานขงจื้อค่ะ เป็นเครื่องแสดงถึงความเคารพที่มีต่อขงจื้อ นักปราชญ์ที่มีชื่อเสียงที่สุดคนหนึ่งของจีนค่ะ อัตราค่าเข้าชมอยู่ที่ประมาณ 185 หยวน หรือราวๆ 925 บาทค่ะ อันดับที่ 8 อุทยานแห่งชาติหวงหลง มณฑลซื่อชวนค่ะ หวงหลงแปลว่ามังกรเหลืองค่ะ ซึ่งใช้เปรียบกับแนวหินสีเหลืองซึ่งทอดตัวยาวประมาณ 7 กิโลเมตร กว้าง 300 เมตร เกิดจากการจับตัวของแคลเซียม มีลักษณะคล้ายมังกรสีเหลือง และสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้ได้รับการจดทะเบียนให้เป็นมรดกโลก อัตราค่าเข้าชมของที่นี่ราคา 200 หยวนค่ะ หรือประมาณ 1,000 บาทต่อคนค่ะ อันดับที่ 7 วังโปตาลาทิเบตค่ะ วังโปตาลาทิเบตเป็นอาคารสูง 13 ชั้น ซึ่งเป็นป้อมปราการและสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ อยู่ใจกลางเมืองลาซาค่ะ ที่นี่สร้างขึ้นตั้งแต่ศตวรรษที่ 17 อยู่เหนือระดับน้ำทะเล 3,700 เมตร ในส่วนของค่าเข้าชม ช่วงปกติจะราคา 100 หยวนหรือราว 500 บาทค่ะ แต่ถ้าเข้าสู่ฤดูท่องเที่ยว ช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนตุลาคม อัตราค่าเข้าชมจะอยู่ที่ประมาณ 200 หยวน หรือ 1,000 บาทค่ะ อันดับที่ 6 อุทยานจิ๋วไจ้โกว มณฑลซื่อชวนค่ะ อุทยานแห่งนี้เป็นหมู่บ้านของชนเผ่าชาวทิเบตทั้ง 9 ซึ่งอาศัยอยู่ในสถานที่แห่งนี้ค่ะ จุดเด่นของอุทยานจิ๋วไจ้โกวก็คือความสวยงามของไม้เปลี่ยนสี และความสมบูรณ์ของธรรมชาติ โดยเฉพาะทะเลสาบน้ำจืดขนาดน้อยใหญ่ รวม 144 แห่ง ในส่วนของอัตราค่าเข้าชมช่วงปกติจะราคา 80 หยวน หรือ 400 บาท แต่ว่าถ้าเป็นฤดูท่องเที่ยวจะมีราคา 220 หยวน หรือ 1,100 บาทค่ะ ผ่านไปแล้ว 5 อันดับนะคะสำหรับสถานที่ท่องเที่ยวที่แพงที่สุดในจีน ในช่วงหน้ามาติดตามกันต่อกับ 5 อันดับที่เหลือค่ะ
Easy and breezy, with peace in my mind, with peace in my heart, with peace in my soul. If I was your boyfriend,
อยากได้รับสิทธิพิเศษดีๆ แบบนี้ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน H Music เตรียมไว้ได้เลย หรือโหลดเพลงได้ที่โทร ดอกจัน 4764 โทรฟรี
anything you want. If I was your boyfriend, I'd never let you go. I never let you go. So give me a chance, 'cause you're all I need, girl. Spend a week with your boy, I be